หมดประโยชน์แล้วก็เฉดหัวค่ะ สั่งไล่จีนเทาออกจากพื้นที่ต้นเหตุถูกไทยตัดไฟทำพม่าเดือดร้อน โดยกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธพญาตองซูออกประกาศไล่คนจีนทั้งหมดออกจากพื้นที่ ไม่ว่าจะเปิดร้านอาหารกาสิโนหรือธุรกิจอื่นๆ ชี้ทำให้ชาวพม่าเดือดร้อนต้องโดนไทยตัดไฟ ในตอนนี้พื้นที่ ห้า แห่งตามแนวชายแดนไทยเมียนมา รวมถึงเมืองชเวโกโก อำเภอเมียวดี ซึ่งเป็นที่ตั้งของธุรกิจจีนเทา ไม่มีเชื้อเพลิงขายอีก หลังฝ่ายไทยสั่งตัดกระแสไฟฟ้าเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ และนี่ก็ส่งผลให้เมียวดีไม่มีไฟฟ้าใช้ และประชาชนต้องไปยืนต่อแถวซื้อเชื้อเพลิงที่ปั๊มน้ำมัน โดยปั๊มน้ำมันราวครึ่งหนึ่งจากทั้งหมดกว่า สามสิบ แห่งในเมียวดี ปิดให้บริการ ส่วนที่เปิดให้บริการก็จำหน่ายน้ำมันในปริมาณจำกัด คุณสามารถซื้อน้ำมันในปริมาณเท่ากับขวดน้ำดื่มขนาด หนึ่ง ลิตร เพื่อเติมรถจักรยานยนต์ในราคาประมาณ ห้าพัน จัตหรือว่าราว แปดสิบ บาท ส่วนรถยนต์ก็ซื้อน้ำมันเติมได้ไม่เกิน สามหมื่น จัตหรือว่าราว สี่ร้อยแปดสิบ บาท เพราะเมียวดีกำลังประสบปัญหาขาดแคลนเชื้อเพลิง สถานีเติมน้ำมันหลายแห่งปิดให้บริการ ผู้คนจึงรีบไปซื้อน้ำมันจากสถานีที่ยังเปิดอยู่มากักตุนไว้ มันยากลำบากมาก ร้านรวงและธุรกิจในเมียวดีรวมถึงธนาคารเอกชนและสำนักงานของรัฐบาลต้องปิดให้บริการเนื่องจากไฟฟ้าดับ สำนักข่าว เค ไอ ซี นะคะ รายงานว่าโรงพยาบาลหลักและโรงงานบรรจุถังออกซิเจนแห่งหนึ่งในเมียวดี ซึ่งมีชื่อเสียงได้ถูกปิดลงด้วยเช่นกันเนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้ พวกเขากำลังพยายามทำให้โรงพยาบาลและโรงงานบรรจุถังออกซิเจนกลับมาทำงานได้ โดยใช้เครื่องปั่นไฟ บางคนซื้อแผงโซลาร์เซลล์แล้วติดตั้งทันที มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และเป็นเรื่องยากมากสำหรับผู้ที่ปกติใช้ไฟจากฝั่งไทย โดยนายโกซิทูชาวเมืองเมียวดีอธิบายกับสื่อของ บี บี ซี ค่ะ เมืองชายแดนฝั่งกะเหรี่ยงที่ติดกับไทยต้องพึ่งพาไฟฟ้าและเชื้อเพลิงที่ไทยขาย โดยแต่ละเมืองต้องเผชิญกับสามปัญหาหลักได้แก่ ขาดแคลนน้ำมันเนื่องจากไฟฟ้าดับ ขาดแคลนเชื้อเพลิง ขาดแคลนไฟฟ้าและออกซิเจนในโรงพยาบาลผู้ใช้รถยนต์คนหนึ่งในเมืองชเวโกโกค่ะ กล่าวกับ บี บี ซี เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ว่า แม้ไทยจะตัดกระแสไฟฟ้าและเชื้อเพลิงที่ส่งไปยังเมียวดี ซึ่งเป็นที่ตั้งของสแกมเมอร์ แต่แก๊งเหล่านั้นก็ยังมีไฟใช้และยังปฏิบัติการอยู่ พื้นที่ของจีนเทายังทำงานได้โดยใช้เครื่องปั่นไฟ พวกเขาปั่นไฟใช้เอง พวกเขามีอินเทอร์เน็ต ห้าจี ด้วย ถึงแม้ไทยจะตัดไฟแล้ว แต่แก๊งสแกมเมอร์ก็ยังทำงานต่อไป ไม่ได้หายไปไหน ซึ่งหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานในชเวโกโกกล่าวค่ะพันโทนายมองสอโฆษกของ บี จี เอฟ บอกกับ บี บี ซี ว่าการตัดไฟของไทยนั้นชอบธรรม แต่การกระทำดังกล่าวทำให้ประชาชนในเมียวดีต้องประสบกับความยากลำบาก โดยกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งควบคุมพื้นที่เมืองพญาตองซู ตรงข้ามด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรี และพื้นที่ติดริมแม่น้ำเมย ตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตากตอบโต้ว่าการที่รัฐบาลไทยระงับการส่งออกไฟฟ้าและเชื้อเพลิง ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดน มากกว่าที่จะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนจีนเทาที่รัฐบาลไทยเล็งเป้าหมาย โดยล่าสุดกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย ได้ประกาศแจ้งให้ประชาชนในอำเภอพญาตองซู เมืองตอนใต้ของประเทศเมียนมาให้ทราบโดยทั่วกัน โดยมีเนื้อหาดังนี้ค่ะ เพื่อเป็นการปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายที่เอี่ยวธุรกิจการพนันออนไลน์และการฉ้อโกงทางการเงินออนไลน์ในพื้นที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา รัฐบาลไทยได้ดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าและห้ามส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังเมืองชายแดน ซึ่งรวมถึงอำเภอพญาตองซูตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เป็นเหตุให้ประชาชนในอำเภอพญาตองซูต้องประสบกับปัญหาไฟฟ้าดับ ได้รับผลกระทบทางด้านสังคมและเศรษฐกิจในพื้นที่ อันเนื่องมาจากการตัดกระแสไฟฟ้า ห้ามส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงของรัฐบาลไทย เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาดำเนินการส่งกระแสส่งไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับอำเภอพญาตองซูได้อีกครั้ง อำเภอพญาตองซูจะต้องได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลไทยว่าจะต้องไม่มีการดำเนินธุรกิจการพนันออนไลน์และการฉ้อโกงทางการเงินออนไลน์ที่ผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอพญาตองซู ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ธุรกิจการฉ้อโกงทางการเงินออนไลน์และธุรกิจการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายเข้ามาตั้งฐานในพื้นที่อำเภอพญาตองซู และเพื่อให้ประเทศไทยกลับมาดำเนินการส่งกระแสไฟฟ้าและอนุญาตให้นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเร็วที่สุด อำเภอพญาตองซูจึงขอประกาศให้ชาวจีนที่เข้ามาทำธุรกิจเปิดร้านอาหาร ค้าขายเปิดบ่อนคาสิโนและเกมออนไลน์อย่างผิดกฎหมาย จะต้องเดินทางออกจากอำเภอพญาตองซูให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีการส่งตัวเหยื่อของแก๊งอาชญากรรมฟอกเงินออนไลน์จำนวน หกสิบเอ็ด คน โดยกองกำลัง บี จี เอฟ กลับมายังฝั่งไทยเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ด้วยค่ะ สำหรับเหยื่อแก๊งสแกมเมอร์ หกสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นชาวจีน สามสิบเก้า คน ชาวอินเดีย สิบสาม คน ชาวอินโดนีเซีย ห้า คน ส่วนที่เหลือเป็นชาวเอธิโอเปีย ปากีสถาน มาเลเซีย และคาซัคสถานอย่างละหนึ่งคนค่ะ